หลังจากที่ WayTnews ได้นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นอีกด้านให้พี่น้องชาวไทยในมุมที่หลายท่านยังไม่เคยได้รับรู้มาก่อน บางเสียงยังคงติดหลุมพรางจากสำนักข่าวตะวันตกที่ใช้ถ้อยคำที่มีความรุนแรงกับเราภายใต้คอมเมนต์แต่เรากลับมีความเข้าใจแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็มีพี่น้องประชาชนชาวไทยอีกจำนวนหลายแสนคนที่วันนี้ได้รับรู้เข้าใจเหมือนกับที่ประชาคมโลกได้ออกมาเคียงข้างปาเลสไตน์และวันนี้ผมมีคลิปพิเศษเป็นข้อมูลคลิปหญิงชราชาวอิสราเอลอายุ 85 ปีที่ได้ถูกปล่อยตัวจากฮามาสตัวละครผู้ชั่วร้ายที่ไซออนิสต์ได้สร้างขึ้นคุณยายได้เล่าประสบการณ์จริงให้กับชาวโลกได้รับรู้ความจริงนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองของผู้รับชมไปตลอดกาลหากท่านสนใจเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คุณยายโยเชฟ ริฟชิตชาวอิสราเอลวัย 85 ปีเป็นตัวประกันที่ฮามาสได้ทำการปล่อยตัวในช่วงแรกของการสัมภาษณ์ลูกสาวของคุณยายได้ให้สัมภาษณ์ว่าคุณแม่ของฉันบอกว่าพวกเขาเป็นมิตรมากต่อตัวประกันและฮามาสก็ดูแลกลุ่มเชลยอย่างดีต่างได้รับยาพวกเขาได้รับการรักษาผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ด้วยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการขับขี่รถจักรยานยนต์อุบัติเหตุระหว่างทางและมีแพทย์ฉุกเฉินดูแลรักษาบาดแผลให้เขาก็ได้รับยาปฏิชีวนะและผู้คุมนั้นก็เป็นมิตรมากพวกเขาดูแลรักษาสถานที่สะอาดมากฮามาสเป็นห่วงต่อสุขภาพของพวกเขาเป็นอย่างมาก
Mom is saying that they were very friendly towards them and that they took care of them, that they were given the medicine.
หลังจากนั้นคุณยายโยเชฟก็ได้บอกเล่าด้วยตนเองว่าพวกเขาอยู่ในอุโมงค์พวกเขาดูแลทุกอย่างตามที่เราต้องการฉันจะให้ความเชื่อถือแทนพวกเขาว่าพวกเขาสุภาพอ่อนโยนมากพวกเขาทำให้ฉันแน่ใจว่าอาหารที่ให้กับเรานั้นสะอาดไหมและกินได้ไหมเรากินอาหารแบบเดียวกับที่พวกเขากินขนมปังพิสต้าพร้อมชีสครีมและแตงกวามันเป็นมื้ออาหารตลอดทั้งวัน
שם הלכנו קילומטרים מתחת לאדמה והאדמה רמתה. כשהגענו לשם, הם קודם כל אמרו לנו שהם אנשים שמאמינים בקוראן והם לא יעשו לנו רע, ייתנו לנו את אותם התנאים שיש להם בתוך המערות. דאגו לכל הצרכים, זה ייאמר לזכותם, הם היו מאוד אדיבים אלינו. והם שמרו שאנחנו נהיה נקיים, שאנחנו נאכל, אכלנו את אותו אוכל שהם אכלו. זה פיתות עם גבינה לבנה, גבינה מותכת ומלפפון. זה היה ארוחה ליום שלם.
ขอขอบคุณเสียงแห่งความจริงขอบคุณคุณยายโยเชฟ ลิฟชิตที่ได้ออกมาประกาศให้โลกได้รับรู้รวมถึงเราคนไทยทุกคนและนี่เป็นเสียงหนึ่งจากอีกจำนวนมากมายที่ไม่ใช่ภาพตัดต่อและไม่ใช่ภาพจัดฉากและไม่ใช่เป็นการปั้นข่าวที่บิดเบือนติดตามข่าวสารความจริงอีกด้านได้ที่ WayTnews ครับ